ลูก test สู้กันก่อนลูกแรกลูกแรกครับเมซุน Are you ready? One, two, three, go! โอ้โห Show blue your eye. Very good. โอ้โหชอบใจครับลูกแรกครับ มาดูลูกที่สองครับ number two เมซุน Are you ready? One, two, three, go! โอ้โห
พลาดไป
Very good. ใช้ได้ครับ แต่ว่าลูกโป่งไม่แตะไม่แตกครับ ลูกที่สามครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป โอ้โห ลูกโป่งเหนียวเหลือเกินครับแม่ถือว่าใช้ได้นะครับ ลูกโป่งไม่แตกครับ ลูกต่อไปครับลูกที่สี่ number four พร้อมแล้วชูงวงแรงเป้าดีหนึ่งสองสามไป โอ้โหแม่ออกซ้ายออกขวา อาการน่าเป็นห่วงนะครับทางนี้ครับ ลูกสุดท้ายครับ last one number five พร้อมแล้ว one, two, three, go! โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับจะพลาดลูกสุดท้ายครับ อย่างนี้ต้องลองดูแล้วกันครับ ถามความรู้สึกกันซะก่อนครับ อย่างนี้กลัวหรือเปล่าครับ Are you scared? Yeah. โอ้โหกลัวจะสั่นนะครับ ผมเป็นห่วงไอ้ลูกนี้นะครับ เฉี่ยวไปโดนลูกเล็กแกนี่แย่เลยครับแหมทำอะไรไม่ได้ครับ โอเค number one, two, three, four, five, five โอเคโอเคขอช้างขยับไม้ใกล้ดีกว่าครับ เอาชัวร์ไว้ก่อนเลยดีกว่าครับแหมตะกี้เบาไปหน่อย เพิ่มความแรงหน่อยครับอลันขณะนี้กำลังพอดีครับ Are you ready? พร้อมแล้วครับอ่ะทางนี้พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วครับลูกดอกจากทีละขอลูกดอกโอ้โหโอ้เว้ยโอ้โหใหญ่ยิ่งกับลูกนี้พออยู่โอเคโอ้โอเคแหมเลือกไม่ได้ครับใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ใช้ได้ไหมครับอันนี้ ใช้ได้แล้วมั่นใจไหมครับ โอ้ 50 50 not sure please. โอ้โห เป็นห่วงเหลือเกินครับไข่ในหินครับ เจ้าหน้าที่ขอประกอบ safety หมวกกันน็อกเหตุการณ์เมื่อวานที่ใส่ไว้ขอมาป้องกันอะไรหน่อยเอาอะไรมาครับจับใส่ไปเลย โอ้กระจับอะไรครับ โอ้กระจับตาอย่างนี้จะไปกันอะไรได้ครับ โอ้กันแสงเข้าตาโอ้กันลูกตาไหลไปรวมกันกันแล้วกันครับ Mister number one ลูกแรกกับน้องนุ่นจับลูกดอกชูงวงเล็งเป้าไว้ดีๆโอเค one, two, three, go! โอ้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  very good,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  very good. ลูกต่อไปครับลูกที่สองครับ number two one, two, three, go! โอ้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  Very good, very good. All right, all right, last one, last one, number three, number three. Are you ready? One, two, three, go! โอ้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  sorry, sorry. โอ้โหตกใจทีเดียวครับ ลูกสุดท้ายกับ last one one, two, three, go! โอ้โหโอ้โหโอ้โหครับ Look this maybe the face show you maybe.